ข้างซ้ายก็เหมือนจะมีอยู่แต่มีไม่เยอะไม่เท่ากันค่ะ ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะฝั่งนี้เราคือแบบตาตกแล้ว ชื่อนางสาวรัตดาวันทนขบชื่อเล่นชื่อนัทอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ วันนี้คุณหมอจะทำ Princess Eye ให้ค่ะ ซึ่งเป็นเทคนิคพิเศษ ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ตั้งแต่เรียนฝั่งนี้เราคือแบบตาตกแล้ว ดูใน Facebook ดูในรีวิว ก็เลยเลือกที่จะมาทำอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวตาสวยจะกลับมาให้ดูนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ทำเสร็จแล้วค่ะ สวยประทับใจไม่เจ็บเลยค่ะ สวยเราจะมาให้ดูอีกนะคะ